นี่พูดถึงอสุภะ10อย่างในฉักกานิบาต ดูอสุภะอุทุมาตกะ ศพที่ พองอืดขึ้น วินีลกะนี่ก็คือเขียวคล้ำ วิปุพกะนี่น้ำเหลืองไหลเยิ้มวิชิตกะเนี่ยศพที่ถูกสับฟันขาดเป็นท่อนๆวิขายิตกะเนี่ยถูกพวกสัตว์ลงกิน วิขายิตกะก็คือศพที่ ศัตรูคู่เวร สับฟันขาดกระจุยกระจายหาตาวิคิตกะก็คือ เป็นท่อนเล็กท่อนใหญ่ โลหิตกะก็คือน้ำเหลืองเลือดอาบตามตัวปุรุวกะนี่หนอน อัตถิกะก็คือสุดท้ายก็เหลือแต่โครงกระดูกใน10ประเภทเนี่ย คนที่มีราคะ คนที่มีราคะชอบ สวดทรงองค์เอวชอบเว้าส่วนเว้าส่วนโค้ง ตรงนั้นนูนตรงนี้โค้งตรงนี้สวย ควรเจริญอสุภะกลุ่มไหนอ่ะ ใครมีตัณหาประเภทนี้บ้างชอบ สวดทรงอ่ะเอ้ยสวดทรงอย่างนี้งามสวดทรงนี้สวยใครมีความใครมีตัณหากลุ่มนี้บ้าง ตัณหาชอบสวดทรงอ้าวควรเจริญอสุภะกลุ่มไหน
อุทุมาตกะ
ฮะ ที่สวดทรงไม่เหลือแล้วอ่ะต้องสอบขนาดไหนถึงสวดทรงหายหมดแล้ว
อุทุมาตกะ
ฮะ ฮะ
กำลังเปื่อย แยกเป็นชิ้นทีนี้ เออวิธี
วิขิตกะใช่ไหม
ครับ
กระจุยกระจายหมดแล้วสวดทรงไม่เหลือแล้วคนชอบเครื่องประดับอ่ะ ควรจะเจริญอสุภะกลุ่มไหนดีเครื่องประดับตามตัวเครื่องประดับตามที่ต่างๆ นั่นแหละมีเลือดอาบกระจุงกระจายเต็มไปหมดนั่นแหละใช่ไหม เห็นไหมพวกตัณหาของมนุษย์เนี่ย มันมีตัณหา กลุ่มเนี้ยอสุภะไปเลือกเอานะ ไปเลือกเอาว่าใครที่มีความชอบอย่างไรก็หาอสุภะที่ตัดกับความรู้สึกตนเองอ่ะ บางคนก็ชอบไปพิจารณาศพที่ขาดออกเป็นท่อนๆๆๆแล้วเนี่ยรู้สึกว่าพิจารณาแล้วโอ้โหกิเลสชอบความบางคนชอบการยักย้ายเคลื่อนไหว ดูงดงาม เป็นต้นอันนี้เนี่ยอันนี้คือเอาไว้ อันนี้เป็นหลักในการพิจารณาเนาะเอาต่อมาพวกกลิ่น กรรมชรูปเป็นกรรมชคันธรูปจิตตชคันธรูป อุตุชาคันธรูปก็คือรูปกลิ่น กรรมชรูปนะกรรมในกรรมชรูปก็มีกลิ่นของมหาพุทธรูปที่เกิดจากกรรม กลิ่นที่ออกจากอวัยวะในตัวของมนุษย์ก็ดีเทวดาก็ดีพรหมก็ดีมารสรรพสัตว์ทุกหมู่เหล่าเนี่ย รูปกายที่มีกลิ่นหอมและกลิ่นเหม็นถ้าสัตว์ใด มีกลิ่นหอมก็เป็นกลิ่นที่เกิดจากกุศลกรรมถ้าสัตว์ใดมีกลิ่นเหม็นก็เกิดจากกลิ่นของอกุศลกรรมนะกรรมชรูปที่เราได้มาเนี่ย รูปที่เกิดจากกรรมมันมีกลิ่น ฉะนั้นบางคนมีโชยกลิ่นเหม็นหรือกลิ่นหอมออกมาเนี่ยมาจากกุศลกรรมอกุศลกรรมนะ บางคนก็มีกลิ่นที่ต่างกันออกไปอันนี้เป็นต้น เวลาโลภะจิตเกิดโทสะจิตโมหะจิตเกิดหรือกุศลจิตเกิดกลิ่นก็จะออกมาไม่เหมือนกัน นะผลักกลิ่นออกมานะอย่าลืมนะ ฉะนั้นในบรรดาความโลภโกรธหลงเกิดขึ้นมาเนี่ย กับไอตัวดินน้ำไฟลมมันปกคลุมกระราชกายเวลาปกคลุมกระราชกายปุ๊บมันโชยกลิ่นผลักกลิ่นออกมาด้วย นี่เป็นแบบนี้ บางทีอุตุเช่นเราอยู่ในบรรยากาศหรืออุตุขนาดนี้มันทำให้ร่างกายเราเกิดความร้อนความเย็นมันก็ผลักกลิ่นออกมาด้วย และอาหารแต่ละชนิดที่กินเข้าไปเช่นทุเรียนกินออกมาแล้วมีกลิ่นไหม ขนุนทุเรียน สะเดาอะไรนะ กระถิน
สตอ
สตออะไรพวกนี้นะกินเข้าไปปลาร้าเนี่ยปลาร้า <laughs> กินพอกินเข้ามาพวกนี้ผลักกลิ่นออกมาหมดเลยที่อาหารนะหรือกลิ่นดีๆทั้งหลายเนี่ยที่เรากินเข้าไปเนี่ยก็ผลักกลิ่นออกมาสรุปก็คือนี่แหละ กลิ่นกรรมชรูปก็มีกลิ่นอยู่ จิตตชรูปรูปที่เกิดจากจิตก็มีกลิ่นอุตุชรูปรูปที่เกิดจากความเย็นความร้อนก็มีกลิ่นอยู่อาหารชรูปที่เรากินบริโภคอาหารเข้าไปเป็นสารอาหารหล่อเลี้ยงใน ทางในทุกอนูของร่างกายก็ผลักกลิ่นออกมา มันกลิ่นเหม็นกลิ่นหอมกลิ่นดีหรือไม่ดีทั้งหลายก็เนี่ยเหตุปัจจัย4ประการนี่แหละที่ทำให้กลิ่นเกิดขึ้น มีใครสงสัยเรื่องกลิ่นไหมแต่เนี้ยจบไม่ยังกลิ่น กลิ่นเป็นทุกขสัจไหม
เป็น
เป็นทุกขสัจนะควรรอบรู้ควรกำหนดรู้ฉะนั้นต่อไปเนี่ยเรารู้หมดเลยนะแต่เนี้ยกลิ่นเกิดจากกรรมกลิ่นเกิดจากจิตกลิ่นเกิดจากอุตุและกลิ่นเกิดจากอาหารเนาะ กลิ่นเกิดจากอาหาร ฉะนั้นเวลาพวกอบายสัตว์ เช่นอมนุษย์ หรือเปรตหรืออสุรกาย มันทำเวลามันจะหลอกหลอนเนี่ยมันจะทำกลิ่นเหม็นออกมา ใช่ไหม ฉะนั้นถ้าเรารู้ความจริงเสียเนี่ยจะไม่กลัวอบายสัตว์มันหลอกได้กี่ทางเนี่ยหนึ่งทำสีที่น่ากลัว ทำเสียงที่น่ากลัว ทำกลิ่นเหม็นแค่นี้นะ เนี่ยทำแค่นี้ โดยมากหลอกให้สีเสียงกลิ่นบางคนได้แค่ <laughs> เห็นแค่เอาถ้าอมนุษย์มาหลอกเรากลัวอะไรมากระหว่างสี ทำสีหน้าแววตาออกมาทำเสียงทำกลิ่นออกมาเรากลัวจุดไหนมากที่สุด มี พระไปอยู่กันในป่า มีอมนุษย์ ใช่ไหมทำหน้าตาน่าเกลียดออกมาโอ้ยพระกินไม่ได้นอนไม่หลับผอม นี่เอาไม่ยอมออกไปอีกก็ ทำเสียงน่าสะพรึงกลัวขึ้นมาโหหลับไม่ลงเลย แล้วก็ทำกลิ่นเหม็น ทำกลิ่นเหม็นเอาในบรรดาสีเสียงกลิ่นเนี่ย แต่สัมผัสก็คือมาทับนะมาทับ ทำได้แค่นี้แหละ ที่เวลาเขาเรียกผีหลอกผีหลอกเนี่ยมันมาแค่3ทาง4ทางแค่นี้ ทำสีทำเสียงทำกลิ่นแล้วก็ทำสัมผัสเอาสัมผัสมาถูกมากระทบ หลอกได้แค่นี้เองนอกนั้นหมดปัญญาหลอก แต่สำหรับคนไม่รู้ความจริงตรงนี้โอ้โหกลัวบางคนกลัวกลิ่นนะมีพระรูปหนึ่งไปปฏิบัติ อยู่ในถ้ำ ไอ้ในถ้ำเนี้ยใครไปอยู่ก็ไม่ได้ใครไปอยู่ก็ไม่ได้ คือมันเล่นงานแล้วโอ้โหอยู่ไม่ได้เลยพระอีกรูปนึงว่างั้นเดี๋ยวผมเองว่างั้น เข้าไปเลยทีนี้ไปอยู่ปุ๊บมันมาแล้ว ทำเอาสีมาก่อน เอาสีหน้ามาปรากฏฟุบหน้าเละๆเลยอะ เละอยู่บนผนังถ้ำท่านก็นอนดูอยู่ แล้วท่านก็บอกว่า ทำให้มันเละกว่านี้หน่อยได้ไหม ก็ทำปุ๊บออกมาอีกนะ ท่านก็บอกว่า แค่นี้เองหรือ มันก็เปลี่ยน ฟุบ เป็นหน้าอะไรต่างๆฟุบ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 เนี่ยท่านก็มองโอ้ไม่ตื่นเต้นใช่ไหม ไม่ตื่นเต้น แล้วก็ตอนนี้ทำกลิ่นออกมาเนี่ยทำกลิ่นออกมากลิ่นเหม็น ท่านก็บอกว่าเอ้าทำให้เต็มที่เลยเอ้า ท่านบอกว่าเอ็งเหม็นข้าก็เหม็นน่ะ ใช่ไหม ไอ้คนไอ้กลิ่นมันอยู่ที่หน้ามันต้องเหม็นมากกว่าเราสิ ไปเล่นกับคนอย่างนี้เข้านะคือคนรู้ระบบความจริงของชีวิตแล้วเล่นยากนะใช่ไหม เอาทำเสียงให้น่ากลัวทำมาหึมบุ้มบุ้มทำเสียงมาก็เสียงก็คือเสียงอ่ะ ก็ไม่ต่างอะไรกับเสียงฟ้าร้อง ก็ไม่ได้เรื่องอีกแต่นี่โหไม่รู้จะทำไงโดดทับเลยเว้ย ทับปุ๊บทับเต็มที่เลยนี่สัมผัสแล้ว ท่านก็โอ้ยหนักจริงโว้ยหนักจริงโว้ย แกล้งแต่เป็นหนักหนักจริงโว้ย ตั้งแต่นั้นหายวับไปเลยไม่มาอีกเลยก็มาบอกพระบอกมันไปแล้วไม่มาแล้วจริงว่าจริงก็มาอยู่ตั้งแต่นั้นก็ไม่เลยเนี่ยมีธรรมอยู่ในสุพรรณเนี่ย
ไอ้ <laughs> ยังมีชีวิตอยู่นะครับ
เนี่ยเห็นไหมไม่เดี๋ยวนี้ไม่หลอกใครแล้ว ไปเจอพระ แบบนี้เขาลำบากกันนะ เดี๋ยวตอนนี้ถ้าเจอนี้จะส่งท่านนายไปหน่อย
กรี๊ดเลย กรี๊ดแบบ
เดี๋ยวส่งท่านนายไปเดี๋ยวเจอหนักๆเนี่ยหรือส่งท่านวันดีกว่านะ ส่งท่านวันไปเปล่า สงสัยนอนไม่หลับทั้งคืน เดินเดินวนอย่างนี้ขนาดทำท่าแวบๆแวบๆยังบอกว่าอะไรก็ไม่รู้พระอาจารย์ว่างั้น ยังบอก แต่นิดๆหน่อยๆก็ทำท่าตื่นเต้นไม่น่าตื่นเต้นอะไรทั้งนี้ เอาต่อไป กลิ่นนี่ได้กลิ่นเอารสเนาะตอนนี้กลิ่นรส ละสะ ละสาลม